ต่อไปราศีกุมนะคะ การเงิน การงาน ความรักสำหรับเรื่องการเงินนะคะ ตอนนี้ร้อนฉ่าร้อนเผากันเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนมีค่าเหมือนเช่นเคยนะคะ หนูเป็นคนมีค่ามากค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่า เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกุมตอนนี้นะคะ จะมีเรื่องใช้จ่ายเข้ามาจุกจิกปะปายตลอดเวลานะคะ ไอ้นั่นพังไอ้นี่เสียลูกป่วยแม่เงินไม่พอ หรืออะไรก็ตามจะเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้หนูต้องยอมรับเลยนะลูก ในช่วงเดือนนี้หนูต้องใช้จ่ายกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกตลอดเวลานะคะ แต่ว่าถามว่ามันจะดีขึ้นไหม ช่วงปลายช่วงปลายเดือนจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ช่วงปลายเดือนจะเริ่มดีขึ้น ให้อดทนช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ด้วยที่หนึ่งเราอาจจะไปอยู่ในภาวะของ หัวหน้าครอบครัวผู้นำ เหนื่อยก็ต้องทนนะคะ ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายคือเราเลยนะคะ ลูกแต่อย่ากลัวว่าสิ่งที่เราทำลงไปมันจะไม่ส่งผลในวันข้างหน้า สิ่งที่หนูทำความกตัญญูความอดทน การไม่ทิ้งภาระสักวันผลของความดีของหนูจะส่งผลในเรื่องการเงินหนูแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นอยู่ในช่วงภาวะ มือร้อนนะคะ มือร้อนเงินมาออกเงินมันงาออกตลอดเวลานะคะ มีค่าใช้จ่ายตลอดเวลาก็อดทนนิดนึงนะคะสำหรับ การเงินสำหรับราศีกุมนะคะ ส่วนเรื่องการงานนะคะ ตอนนี้ เอาง่ายๆคือทั้งการเงินการงานหนูมีปัญหารอบด้านเลยนะคะ ส่วนเรื่องงานมันจะเป็นเรื่อง จะไม่ใช่เรื่องงานที่ใหญ่โต จะเป็นลักษณะของจุกจิก เดี๋ยวไอ้นั่นโผล่ไอ้นี่โผล่อันนั้นยังไม่เสร็จ อันนี้โผล่อันนั้นยังไม่ได้ อันนี้มานะคะ จะเป็นอะไรที่หัวหมุนเลยสำหรับเรื่องงานนะคะ รวมถึงคนรอบข้างด้วยทำปัญหาให้เรา นะคะนำปัญหามาให้เราอาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่จะนำพาปัญหาจุกจิกจุกจิกให้เราอยู่ตลอดเวลา นะคะสำหรับหนูทั้งการเงินการงานตอนนี้เป็นอะไรที่จุกจิกจุกจิกยั่วเยี้ยไปหมดนะคะ แต่ถ้าอดทนนิดนึงนะคะ อดทนนิดนึงเดี๋ยวมันจะผ่านไป มันอาจจะอยู่ในช่วงที่มาทำให้ภาวะจิตเราไม่ค่อยโอเค ให้หนูหนักแน่น นะคะ หนักแน่น บอกฉันทำได้ฉันทำได้ไม่ต้องไปสนใจ และอีกข้อหนึ่งอย่าไปรับฟังคนรอบข้างมากเกินไปทำให้หนูคิดมาก หนูเป็นคนเด็กที่เฮ้ยเข้มแข็งนะ แต่พยายามเข้มแข็งค่านั้นเอง ลับหลังหนูไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่หนูเป็นเลย แต่แม่ก็อยากให้หนูภาวะตอนนี้อยากให้หนูเป็นอย่างนั้นไปก่อน ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยกูไหวกูไหว ถึงจะกลับมาร้องไห้เป็นเด็กกับตัวเองก็ทนในช่วงภาวะนี้ไปก่อนนะคะ เดือนนี้มันจะเป็นอะไรที่ลุ่มๆดอนๆสำหรับหนู แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะดีขึ้นนะคะ ค่อยๆอดทน ค่อยๆสู้ไปนะลูก ส่วนเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะคะ มาผูกพันธสัญญาหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมานะคะ อาจจะเป็นคนเดิมๆที่เคยคบกันรู้จักกันหรือเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ จะเป็นคน บ้านใกล้เรือนเคียงเราเนี่ยแหละเข้ามาขายขนมจีบหนูก็ ลองสานสัมพันธ์หรือให้โอกาสดูนะคะแม่มองว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่สำหรับคนที่มีคู่ตอนนี้มีปัญหาปากเสียงกันไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะเพราะว่าอาจจะคบกันนานสอนอาจจะอยู่กันเพราะความทิฐิมึงไม่ง้อกูกูไม่ง้อมึงมึงไม่พูดกูก็ไม่พูด นะคะจุดจบคืออะไรก็ต้องเลิกข้อหนึ่งนะลูกถ้าอยู่ด้วยกันถ้ามีคำว่าทิฐิกับศักดิ์ศรีส่วนมากไม่ค่อยรอด นะคะถ้าเขาไม่ลดเราลองลดนิดนึงไหมเพื่อให้ครอบครัวมันเดินต่อได้เพราะจริงๆหนูกับเขาก็ยังถือว่าเป็นครอบครัวที่ดีต่อกันอยู่เพียงแต่มันอยู่บนพื้นฐานของทิฐิอารมณ์นะคะลดลงนิดและทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะสำหรับราศีกุมค่ะ